ทั่วประเทศครับอีกหนึ่งคู่สำคัญครับไซโยกพุ่มพันม่วงวินดี้สปอร์ตพบกับมุสตาฟาอัสตูรีจากอิหร่าน
ครับวันนี้ก็ถือว่าความยิ่งใหญ่ยังยิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับสำหรับไทยไฟท์ครับจัดเอาใจพี่น้องทางภาคเหนือตอนล่างเลยทีเดียวนะครับซึ่งทางของไซโยกนี่คนพิษณุโลก
โอ
โอ้โห้นี่ครับได้หมดเลย
ห่างจาก นครสวรรค์ไปไม่ถึง100 โล
ใช่ครับ
นะครับก็เรียกว่ากองเชียร์นี้แน่นแน่นอนครับวันนี้
ครับ
ทางด้านของ มุสตาฟาอัสซูรีนะครับฉายาไอ้แมงป่องขาวอายุ 29 ปีแล้วนะครับเกิด 30 กันยายน 2527 สิ้นเดือนหน้านี้วันเกิดเขาแล้วนะครับ เกิดที่กรุงเตหะรานประเทศอิหร่านนะครับเจ้าของส่วนสูง 178 เซนติเมตรวันนี้มาน้ำหนัก 72 กิโลกรัมครึ่งผ่านการชกมวยไทยมาโชคโชนครับสำหรับทางด้านของมุสตาฟาอัสซูรีหน้าตานี่เหี้ยมเกรียมเหลือเกิน
ส่วนนักมวยไทยของเรานะครับนี่ครับขุนศอกอำมหิตไซโยกพุ่มพันม่วงวินดี้สปอร์ตครับ อายุ 30 ปีครับเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขชาวจังหวัดพิษณุโลก แม่น้ำหนัก 71 กิโลกรัมครับบอกได้เลยครับว่าชกมาแล้ว 264 ไฟต์โอ้โหเกือบ 300 นะฮะชนะ 221 ไฟต์แพ้ 42 แล้วก็เสมอเพียงไฟต์เดียวครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้ถือผ้าพันคอของอีซูซุมาเลยนะครับต้องขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดนะครับที่ถือว่าสนับสนุนวงการหมัดมวยมาอย่างต่อเนื่อง
โอ้โห ครับ ฮะ
โดยเฉพาะมวยรอบที่ถือว่าเป็นตำนานแล้วอย่างมวยรอบอีซูซุนะครับ
นอกจากจะมีมวยรอบแล้วก็ยังมีการแข่งขันหน้าตามวยไทย
ครับผมเรียกว่า
นะครับ หลายอย่างนะฮะ
จัดหนักจัดเต็มมาตลอดนะครับทางด้านของอีซูซุ ทางด้านของคุณพิโชติใจจันทร์นะครับถอดมงคลให้กับทางด้านของไซโยกพุ่มพันม่วงซึ่งวันนี้เจ้าของสีเสื้อตัวจริงอย่างพันตำรวจเอกสุทัศน์พุ่มพันม่วงเนี่ยไม่ได้เดินทางมานะครับติดภารกิจราชการ
ครับ
นะครับแล้วก็พูดถึงพันตำรวจเอกสุทัศน์พุ่มพันม่วงก็จะจัดรายการใหญ่นะ
ครับ
เมืองไทยส.บุญเยี่ยมเจอกับโพแก้วผลจางชลบุรีที่ราชดำเนินนะครับ29 สิงหาคมนี้นะครับถือว่าเป็นรายการใหญ่ยักษ์ของผู้กำกับสุทัศน์เลยทีเดียว
ครับมาดูยกที่หนึ่งครับ ไซโยกพุ่มพันม่วงเดินเข้าหาครับ
ไซโยกนี่ถือว่าชกในบ้านนะครับนครสวรรค์นี่ติดพิษณุโลกนะฮะ วันนี้ชาวอำเภอ จังหวัดพิษณุโลกแห่กันมาเป็นคันรถเลยนะฮะ มาเชียร์ไซโยกนี่เอาให้ศอกไปแล้วนะฮะศอกนี่ได้ทุกท่า ขนาดล้มลงไปแล้วยังฟันศอกได้
ครับ ก็นี่แหละครับตอกเงินล้านครับทางด้านของไซโยกพุ่มพันม่วง ขยับเข้าหานะครับ
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะมาไม้ไหนท่าไหนครับไซโยกฟันได้ทุกท่านะฮะ ขุนศอกโกอินเตอร์นี่ครับ เรียนไปครับมาดูว่าวันนี้ใช้ได้ผลหรือเปล่านะ
พยายามเตะขานะครับทางด้านของนักชกจากอิหร่านครับอัสตูรี ไซโยกกระแทกหมัดขวาฟันศอกซ้ายครับโอ้โห
โดน
หวาดเสียวครับ
ถ้าโดนไปนี่หนวดหายก่อนนะ ตอนนี้ไซโยกก็ดูที่ ตรงหนวดตรงเขาดำๆเป็นเป้าก่อนนะ
ของเขานี่สักแมงป่องนะฮะแต่ไซโยกนี่สักเสือครับ
ครับ
แต่ไม่รู้เสือเพ่นหรือเปล่านะครับ
วันนี้
ก็อยู่ที่หน้าอกนะไม่รู้เพ่นไปไหน
เมื่อเช้าผมไปถามร้านสักแล้วครับ
ว่าไงฮะ
โอ้ย
พอแล้ว
ลูกนี้ฮุกขวาเต็มเต็มกรามครับ
โอ้โห โอ้ไม่ใช่ว่าศอกคมอย่างเดียวนะครับกรรมการ
ผมด้วย
ต้องนับเลยนะครับกรรมการสมยศมงคลเดชครับ ดูกำปั้นมั่นใจโอ้ฟื้นหรือยังครับยังมึนอยู่นะครับ
เป๋ยังเป๋อยู่ครับยัง
ไซ
โอ
เป๋อยู่
โยกแต่ไซโยกก็ไม่ใจร้อนนะครับ
้ย อย่าใจร้อน
ถ้าเกิดใจร้อนนี่ออกทีวีแป๊บเดียว
ใจ โยกใจเย็นๆนานๆออกทีวีทีนึงเอานานๆ
นี่คือนักมวยที่มีประสบการณ์เยอะนะครับจะไม่บุ่มบามเข้าคู่ต่อสู้นะฮะค่อยๆต่อยไปครับค่อยๆนวดไป
ครับ ขยับเข้าหาครับโอ้ยฟันศอกซ้ายครับ
โดนอีกโดนศอกแล้ว
โอ้วันนี้นี่เน้นศอกเลยนะครับแข้งซ้ายบน
โด
ฮุกขวาครับโอ้ยโดนอีกแล้วครับ
นอีกแล้ว
ลูกที่สองครับลูกแรกโดนฮุกขวาลูกนี้ฮุกขวาอีกแล้วครับไม่จำครับ
โอ้
โอ้ไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวครับดูไหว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 ยัง
อ้าวอย่าเพิ่งดีใจไปครับ ยังไหวครับดูหน้าตาแกไม่น่าจะนอนเร็วนะครับทางด้านของอาซูรี่ สายโยกขยับเข้าหาครับ
ยังโดนโชะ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 โอ้จ๋าโอ้
ตีเข่าขวา
ดังตับ
โอ้ ทำไมหน้าตากับอาวุธมวยในแกสวนทางเหลือเกินครับแข้งซ้ายกันคอฮุกขวาครับ โอ้กรรมการโอ้ นับสามนี่พอแล้วนะครับ
ไม่ไหว
นับสามนี่พอแล้วครับนับสามนี่ไม่ได้แล้วนะครับสู้ต่อไม่ได้แล้วครับ
ครับนี่คือกติกาของไทยไฟนะฮะ
ก็เมื่อเช้าแกเข้ามาร้านสักยันต์ฮะ
ทำไมครับ
จะสักแมงป่องอยู่หน้าอกฮะ สักเสร็จแล้วพอชกไซโยกแมงป่องโดดไปอยู่ด้านหลังก่อน
โอ้โห นี่แหละครับชูผ้าพันคอของอีซูซุเพราะว่าเป็นแชมป์อีซูซุซุปเปอร์ไฟท์ครับทางด้านของไซโยกผู้พันม่วงได้ไปลุ้น2
ครับ
ล้านแล้วนะครับ
ครับ
ถึงได้บอก